สวัสดีครับทุกคน วันนี้บอสจะพามาดูทางหนู มา ตามมา ลักษณะหมายมันจะเป็นป่าหญ้าขนทุกคน เราก็แวะเข้าไปดูเลยครับ ว้าย หนาม โอ้โห เนี่ยครับ ทางมัน มีตัวแน่นอนครับผมทุกคน นี่ นั่นแหละ เดี๋ยวคืนนี้เจอกันทุกคน ผมจะลองเอาตอกมาสั่นดูก่อน นี่ นี่แน่นอน นี่จะเป็นแบบนี้แล้วก็เอาหัวจุ่มเข้าไปดูเลยทุกคน เนี่ย ไม่ว่าจะมีรังแตนรังต่อเนาะ ไม่ต้องสนใจครับ นี่ แต่อันนี้มันอยู่ลึก อันนี้มันลึกทุกคน อันนี้อยู่ลึกไปหน่อย มาเรื่อยๆ นี่ ตลอดแถบเลยนี่ นี่ ใช้ได้หมดเลยครับ ป่าหญ้าขนนี่ แต่ตรงนู้นผมแหวกไปแล้ว ตรงนี้แปลงผัก นี่เป็นแปลงผักครับ นี่ครับทุกคน ดูทำเลเนี่ย เห็นไหมเนี่ย มันจะเป็นป่าแบบป่ารกร้างครับ เป็นป่าหญ้าขน เป็นที่อยู่ของหนูอย่างดีเลยนะเนี่ย เนี่ยครับ มีหมดเลยเนี่ย เป็นทางวิ่งเลาะรั้วเลาะนี่เลยเห็นไหมเนี่ย ทางเนียนๆ เนี่ย นี่ เนี่ย ทางเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไอ้รอยแล้วเป็น มันกัดหญ้า อันนี้หญ้าเก่าแล้ว นี่รอยมันนั่งกัดหญ้าอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นหญ้าเก่า ถ้าหญ้าใหม่ๆ เป็นสีเขียวนี่เลยนี่ หญ้าใหม่เป็นสีเขียว เวลามันกัดเนี่ย มีตัวแน่นอน ไปทุกคน อ่ะ เดี๋ยวตอนค่ำเจอกันครับทุกคน รอติดตามรับชมเลยครับ เดี๋ยวจะเอาต่อมาสั่น เนี่ย สั่นตลอดแถบนี่เลยนี่ เป็นป่าหญ้าขน เราก็จะยืนสั่นประมาณนี้ทุกคน แจ๊ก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  แล้วมันวิ่งมานี่เราก็จึ๊บจึ๊บจึ๊บได้เลย ยาวไปถึงนู้น ยาวไปถึงนู้น เป็นป่าหญ้าขนหมดเลยข้างในนี่ นี่แหละ หนูมันก็จะมาซุกอยู่ในนี่แหละ ตามป่านี่แหละ โอเค เนี่ยครับ เดี๋ยวตอนค่ำค่อยเจอกันทุกคน นี่ สภาพหมาย โอ้โห อย่างสวย เนี่ย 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 เป็นโพรงเนี่ย เป็นทางหนูวิ่งนะทุกคน เนี่ย เห็นไหม เนียนกิ๊กเลยนะ ข้างในน่ะ เห็นไหม เนี่ย เดี๋ยวผมจะยืนสั่น เนี่ย ยืนสั่นแถวข้างบนขอบนี่แหละ ยืนสั่นเลาะๆ นี่ ได้อยู่ครับ เดี๋ยวรอติดตามสั่นตอกดูคืนนี้ หมายสวยอยู่ทุกคน โอเคครับผม คอยติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ